หัวดกๆเนี่ย ได้ซื้อได้ขาย
ตอนนี้เป็นขั้นตอนเฮ็ดยังอ่ะตะนง
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายลุง
ครับช่วงนี้เป็นช่วงขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกผัก
บ่บังไปเอา ทานมาห้วยกันไปห้วยทานมาห้วยกันเลย
แบบภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับ
มีห้วย ทานอยู่วัดลุงบาน
ภูมิปัญญาเดิมก็คือ
ไปไปเอาผงกีลูกผงกี
ดิน แต่
ผงกีมาห้วยน้ำกลมกันเด้อ ไปเอามาห้วย
ดินผสมถ่านนะครับมีดินผสมถ่าน
ตอนนี้กำลังปลูก
แต่คราวนี้งวดนี้ไม่ได้มีใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เหมือนอย่างโบราณ เน้น ถ่านผสม คราวนี้ยังไม่มีปุ๋ยหมักนะครับตอนนี้เริ่ม เริ่มเอามันญี่ปุ่นลงแล้วมันญี่ปุ่น อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะครับจากจังหวัดเลยโดยความอนุเคราะห์ของ อาจารย์อนุสรณ์ท่านคณบดี อนุสรณ์ส่งมาให้จากจังหวัดเลยมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์ใบสี สีม่วงกับใบสีขาวนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายแล้ว
ต่อไปก็คอยดู ว่าจะมี ยังไงจะติด จะติดจะงาม จะมีอะไรมา รบกวนหรือไม่ก็คอยดูเหมือนกับการทำการเกษตรทั่วไปต้องใส่ใจคอยดู นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะเป็นการปลูกในหน้าฝน ซึ่ง การ ผมเองตั้งใจว่า ตั้งใจว่าจะจะปลูกอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีการพักแปลง ปลูกสองรอบ ปลูกสองรอบ สามรอบแล้วพักแปลงหนึ่งรอบอะไรอย่างนี้ต้องคอยดูต่อไปครับก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น
ห้วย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 มันโหลด
พอเสร็จแล้วก็พอ เอาต้นเอา เอาต้น มัน เอาเครือมันลงแล้วนะครับเรียกอะไรเรียกต้นเรียกเครือลงแล้วก็ จะโปรยทับด้วยถ่านนะครับโปรยทับด้วยถ่าน ที่เผาเตรียมไว้แล้ว ปลูกห่างกันประมาณสัก เกือบฟุตนะครับเกือบฟุต ปลูกห่างกันประมาณสัก เกือบฟุต แปลงยาวประมาณเกือบ เกือบยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรได้ เออผมลืมถาม ผู้ ผู้ ผู้มีความรู้เรื่องการปลูก การทำแปลงการทำแปลงปลูกผัก ให้ให้ตามตะวันกับขวางตะวันนี่มีผลต่างกันไหมอนงมีมีผลต่างกันบ่
บ่ครับ
แล้วจังไหนโตขึ้นยังเห็ดแปลงขวางตะเวนจังสิ
อัน
หรือว่าปกติที่เคยเห็ดมากอะเห็ดแปลงแบบนี้บ่
อันก็แล้วแต่เนื้อที่แล้วแต่เนื้อที่มันก็สิอันทรงความแบบใดลางเทื่อก็เอาความเอายาว
อ๋อ
แล้วแล้วแต่ความเหมาะสม
นึกว่ามัน นึกว่ามีเคล็ดอีหยังอะนะ
บ่ คือว่าความเหมาะสมของที่มันงามมันเป็นระเบียบมันกัน
นึกว่า นึกว่าต้องหันแปลงหันแปลงที่ปลูกให้รับตะเว้น เวลาปลูกเขาก็จะพูดด้วยนะครับหมานหมานหมานจะได้ซื้อจะได้ขายเขาก็บ่นเขาเออไม่ใช่บ่นเขาก็พูดภาวนาไป เวลาตัวปลูกตัวว่าว่าอย่างไหนเดี๋ยวก็วังหัน
ปลูกให้
ดกดกดก
ปลูกให้หัวดกเด้อพันพ่อพ่อได้ซื้อได้ขายแน่ว่าซั่น
อ๋อเขาจะมีคำพูดนะคือพูดพูดอยู่คนเดียวเนี่ยบ่นพึมพำพูดพึมพำมาไม่ปอด ปลูกให้หัวดกดกเด้อปลูกให้หัวดกดกเด้อจะพอได้ซื้อได้ขาย นั่นนะเวลาเขาเอาถ่านมาโรยเขาก็จะพูด ตะกอนว่าวางไหนก็
หัวดกดกหัวดกดก
หัวดกดกหัวดกดกว่าแต่ <laughs> ครับอันนี้เป็นเป็น อาจจะไม่ใช่มีอะไรแต่ว่าอย่างน้อยสุดเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนทำให้มีความหวัง คือทำแบบมีความหวังโดยมี มีศาสตร์มีศาสตร์ ทางด้านจิตใจทางด้านขวัญมาช่วยด้วยนะ ไม่ใช่พูดเรื่อยๆนะครับตั้งใจพูดเลยครับตั้งใจพูดเลยว่า ว่าหวังไหนก่อนโน่หวังหันว่าไหนก่อน
เป็นหัวดกดก
หัวโลกพอสิได้ซื้อได้ขาย
พอได้ซื้อได้ขายแน่
เออพอได้แจกพี่แจกน้อง
เออเก็บเก็บหน่อยซื้อได้ขาย
นะ พูดพูด พูดกับต้นไม้นะครับจะพูดกับต้นไม้
เสร็จแล้วทีนี้
เสร็จแล้ว
เออเสร็จ
ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จเสร็จแล้ว
อันนี้แปลงนี้เป็นแปลง แปลงนี้เป็นแปลง อ่ามันญี่ปุ่นนะครับได้ ได้พันธุ์จาก จังหวัดเลยโดยท่านคณบดีอนุสรณ์จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย กรุณาส่งมอบให้นะครับส่งมาให้เพื่อเพื่อได้ปลูก แล้วก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปในจังหวัดปราจีนในอำเภอนาดีนะครับ เป็นมันญี่ปุ่น ลักษณะหัวเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง ต่างถิ่นจากเมืองเลยมาอยู่ที่ปราจีนแล้วจะเป็นยังไงก็คอยดูต่อไป ก็จะพยายามดูแลให้ ให้ดีสมกับที่อาจารย์ อนุสรณ์ท่านได้เมตตาส่ง ส่งพันธุ์มาให้ครับอีกแปลงหนึ่งคู่กันนะครับอีกแปลงหนึ่งคู่กันก็จะเป็นมันที่มีปลูกในพื้นถิ่นนี้นะครับเป็นมัน เป็นมันเหมือนกันทางนาดีเรียกมันแก้วเนี่ยมันมันเทศมันแก้วอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่า เรียกมันไข่เนื้อจะมีสีเหลืองๆนะครับ เรียกมันไข่อ่าอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวจะเตรียมแปลงต่อเลยอันนี้ถือว่ามาแล้ว พอเสร็จจากแปลงนี้ก็จะ ผู้ ผู้มีความชำนาญผู้มีภูมิทักษะภูมิปัญญาในการปลูก ต้นไม้สูงคืออนงพันธุ์สะอาดนี้ก็จะ ก็จะเริ่มแปลงต่อไปครับ เสร็จกระบวนการเสร็จแล้วยังอนง
คือแล้วแล้ว
แล้วแล้วก็ ก็คือติงอกติงามเนาะใจ อ่างามอยู่งามอยู่ ครับผม ก็ โรยทับด้วยถ่านอีกครั้งหนึ่งช่วย ดูดความชื้นช่วยเก็บน้ำปรับ สภาพอากาศ เวลาแห้งก็ ดูดความชื้น เวลาชื้นดินชื้นดินเย็นก็ปรับให้อุ่น ดินอุ่นก็ปรับให้เย็นโดยธรรมชาติของถ่านจะทำหน้าที่อย่างนั้นนะครับ ในญี่ปุ่นใช้ถ่านเป็นตัวปรับอากาศในฤดูหนาวเพื่อให้พืชเกิดได้ แต่บ้านเราเป็นเขตเมืองร้อน ก็ ก็ใช้ในในแง่การ ช่วยเก็บน้ำเก็บความชื้นเป็นที่อยู่จุลินทรีย์ให้แร่ธาตุ ให้ ประจุลบ ดินที่อยู่ที่นี้ ผมไว้อย่างนี้มา ยี่สิบ ปีไม่รู้ สภาพดินเป็นกรดหรือเป็นด่าง ไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดนะครับก็ใช้วิธี เอาตาม ปู่ย่าตายายพา ปลูกก็คือไม่รู้ว่า สภาพของดินเป็นกรดหรือเป็นด่าง แต่ดูด้วยหญ้าดูด้วยสิ่งแวดล้อมดูด้วยหญ้าดูด้วยมดด้วยแมงที่อยู่ด้วยนี่ก็ หญ้าเกิดงามต้นไม้เกิดงามดินก็คงจะดีก็คิดอะไรอย่างนั้น คนแก่คนเฒ่าก็จะดูสภาพโดย สิ่งแวดล้อมข้างๆนะครับสิ่งแวดล้อมข้างๆ ถ้าต้นไม้งามดี มดแมงดีไส้เดือนเยอะดินก็จะดี ครับผมก็ เรียบร้อยรอติดตามผล การเจริญเติบโตของ มันญี่ปุ่นที่ได้พันธุ์มาจาก อาจารย์อนุสรณ์จากจังหวัดเลย